บันทึกไทยเบฟหน้านี้ กิจกรรม หนึ่งปันหนึ่งอุ่น จังหวัดกาญจนบุรี
ถ้าพี่ๆไม่เอาผ้าห่มมาให้พวกหนูคงจะหนาวมากค่ะ
ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างความสุขผ่านการแบ่งปันไออุ่นกับกิจกรรม หนึ่งปันหนึ่งอุ่น บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ได้นำคาราวานลำเลียงผ้าห่มจากการร่วมสมทบทุนซื้อของพี่น้องพนักงาน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และพนักงานในกลุ่ม ที ซี ซี Group ออกเดินทางไปยัง โรงเรียนบ้านเหมืองสองท่อ และโรงเรียนวัดป่าถ้ำภูเตย จังหวัดกาญจนบุรี
โรงเรียนของเราเนี่ยก็จะมีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี เด็กส่วนมากขาดแคลน กราบขอบพระคุณพี่ๆทีมงาน พนักงานบริษัทไทยเบฟและพี่ๆจิตอาสาทุกท่านนะคะ ที่มามอบผ้าห่มให้กับนักเรียนของเราโรงเรียนวัดป่าถ้ำภูเตยนะคะ
นอกจากการส่งมอบไออุ่น ยังมีกิจกรรมสร้างความสุข เพื่อเป็นการเติมเต็มรอยยิ้มให้กับเด็กๆ ด้วยแนวคิด ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน ซึ่งในขณะที่ไทยเบฟ มุ่งพัฒนาด้านธุรกิจให้เจริญเติบโต แต่ยังเล็งเห็นถึงการพัฒนาด้านสังคมให้เติบโตไปพร้อมกัน โดยสืบสานพระราชปณิธานด้านการให้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ด้วยการน้อมนำมาเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม
วันนี้ผมรู้สึกมีความยินดีมากนะครับ รู้สึกมีความสุขที่ได้มาร่วมทำบุญนะครับ ในโครงการหนึ่งปันหนึ่งอุ่นนะครับของไทยเบฟเรา ก็อยากให้โครงการเหล่านี้นะครับอยู่กับไทยเบฟตลอดไปนะครับ เพื่อน้องๆของเรานะครับ
ไทยเบฟ สานต่อเจตนารมณ์ มุ่งมั่นสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน